ก่อนหน้านี้พี่ใหญ่ในกลุ่ม3ป.อย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีข่าวว่าจะวางมือไปแล้วนะครับคุณอุรชัยแต่ทำไมถึงมีสัญญาณว่าตอนนี้จะกลับมาทวงคืนบัลลังก์
การที่บิ๊กป้อมจะวางมือเนี่ยมันเป็นการสื่อสารเพราะว่าพวกเราพยายามอ่าน การเดินหมากทางการเมืองของบิ๊กป้อม
ครับ
ช่วงหลังเลือกตั้งนะครับแต่สังเกตดูนะครับคุณเจษฎาคุณผู้ชมครับพลเอกประวิตรไม่เคยสื่อสารด้วยตัวเองว่าเขาจะไปไหน
ครับ
ถึงขั้นที่ว่าครั้งหนึ่งนักข่าวคุยกับพลตำรวจเอกพัชรวาท
ครับ
ถามว่าลุงป้อมเป็นยังไงลุงป้อมสบายดีไหมก่อนลอยกระทงนะ
ครับ
เจ้าตัวยังบอกเลยว่าก็ลุงป้อมก็ดีไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้เคยพูดเลยว่าจะวางมือ
ไม่เคยพลตำรวจเอกพัชรวาทยังบอกเลยว่าเขาก็ยังสนใจการเมืองอยู่นะ
ที่มันมีข่าวว่าบิ๊กป้อมจะวางมือทางการเมืองเนี่ยก็เพราะช่วงหนึ่งกลายเป็นมังกรเร้นกาย
ครับ
เก็บตัวช่วงหลังเลือกตั้งถ้าจำกันได้ช่วงนั้นเนี่ยหาตัวบิ๊กป้อมยากมาก
ครับ
ไม่เหมือนช่วงเลือกตั้งหาเสียงนะครับที่ลงพื้นที่บ่อยตอนที่แกนนำพรรคพลังประชารัฐเขาไปคุยร่วมตั้งรัฐบาลไปชนช็อกมิ้นที่พรรคเพื่อไทยลุงป้อมไปไหม
ครับ ไม่ไป
ไม่เห็นเลย
คุณหมอชลน่านดื่มช็อกมิ้นไป4แก้ว5แก้ว
ลุงป้อมไม่ได้กินสักแก้ว
ไม่ได้ไปเป็นใครฮะ ร้อยเอกธรรมนัสไป
นี่ไงภาพมันฟ้องอยู่มีแกนนำของพลังประชารัฐไปแต่ไร้เงาของบิ๊กป้อม
ครับ
ตอนไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โหวตกัน2 ครั้งครึ่ง ครั้งแรกตอนเสนอชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เรายังเห็นภาพบิ๊กป้อมยกมือไม่เห็นด้วยอยู่นะ
ครับ
แต่ครั้งที่2ที่มีปัญหาการเรื่องของการเสนอชื่อซ้ำวันนั้นก็ไม่เห็นบิ๊กป้อมละและตอนสุดท้ายตอนที่โหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกครั้งที่ 2/1 นั้น บิ๊กป้อมก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน
ครับ
ที่น่าสนใจก็คือจริงๆเนี่ยมีการวิเคราะห์กันมาตลอดครับว่าในแต่ละดีลของการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมีชื่อของลุงป้อม
ครับ
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยอยู่ในสมการนั้นตลอดแต่พอถึงทีเด็ดทีขาดทำไมถึงไร้เงาบิ๊กป้อมและยิ่งการแถลงนโยบายของรัฐบาล
ครับ
ตอนที่ครม.ของคุณเศรษฐาซึ่งตอนนั้นก็มีทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยมีหลายพรรคร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแต่บิ๊กป้อม พี่ใหญ่ของกลุ่ม3ป.คนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะของพลังประชารัฐตอนหาเสียงเลือกตั้งทำไมจึงไม่ไปร่วมการประชุมสภาในวันนั้นก็มีข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือนี่จะมีปัญหาทางการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรือจริงๆอาจจะเป็นแค่ปัญหาสุขภาพก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้เป็นช่วงที่เก็บตัวเร้นกายแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะวางมือหรือเปล่า
ครับ บิ๊กป้อมเนี่ยเราเลยได้เห็นว่าเขามีภาพห่างหายไปจากเวทีการเมือง ออกไปจากสปอตไลท์ทางการเมืองไม่ได้เห็นข่าวนะครับหลายคนบอกว่าเหมือนบิ๊กป้อมจะพอแล้วเลิกแล้วนะครับ
ครับ วางมือ
แม้แต่นโยบายหลักที่เคยขายไว้ตอนช่วงหาเสียง
ครับ
ก็นิ่งเลยอย่างเช่น ก้าวข้ามความขัดแย้ง
อ่า
นักการเมืองใจบันดาลแรง
อ่า
ขายวาทกรรมก้าวข้ามความขัดแย้งไว้
ครับ
พอมาวันนี้นักข่าวถามคนของพรรคพลังประชารัฐ เสนอนิรโทษกรรมไหม
เพื่อไทยก็มาก้าวไกลก็มีแล้วพลังประชารัฐก้าวข้ามความขัดแย้งวันนั้นไปไหน
ครับ พี่ครับเสนอนิรโทษกรรมไหมอ๋อไม่เสนอไม่มีแต่นโยบายคือก้าวข้ามความขัดแย้งแต่ไม่เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมของพรรคตัวเองนะครับแต่ไม่ได้ขัดขวางนะครับยินดีที่จะเข้าร่วมคณะกรรมการเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นเพียงแต่ว่าไม่ได้มีร่างฉบับของพรรคตัวเองเท่านั้น2คือข้อสังเกตที่ว่าส่งหมายต่อให้กับ
ครับ ครับ ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ย ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาพลตำรวจเอกพัชรวาทคือสายเลือดวงสุวรรณที่มีตำแหน่งแห่งที่ในคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับ หลายคนก็จับตาว่าบิ๊กป๊อตจะมารับช่วงต่อบิ๊กป้อมหรือว่าลุงป้อมในการคุมพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
มันเป็นไปได้ใช่ไหมครับบิ๊กป้อมอาจจะโอเควางน้องชายตัวเองก็อาจจะเริ่มเฟดออกไปภาพมันเป็นอย่างนั้นมี
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาคอยช่วยแข็งแกร่ง
ครับ
แต่ตั้งแต่ตั้งครม.มาบทบาทของพลตำรวจเอกพัชรวาทในครม.ก็ไม่ได้ฉายแววโดดเด่น
ครับ
มากขนาดนั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามากเท่ากับที่บิ๊กป้อมตั้งความหวังไว้หรือเปล่าแต่ว่าถ้ามองจากสายตาวงนอกก็ไม่ได้ฉายแสงขนาดนั้นนะครับไม่ได้ว่าท่าน
แต่แสงเนี่ยไปอยู่ที่คนนี้
ใช่ไม่ได้ว่าท่านบกพร่องนะแต่แสงไปอยู่กับคนนี้อย่างที่คุณว่า
ครับ ปราบหมูเถื่อนไงแจกที่ดินสปก.ไง
ร้อยเอกธรรมนัส งานเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยเขาจับมาตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีช่วย
ครับ
รอบนี้อัปเกรดเป็นว่าการโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับทีนี้เครดิตก็ได้ผลงานก็มีครับ
ครับจากเรื่องนี้ครับมันเป็นประเด็นสำคัญที่ชวนให้เราขบคิดกันต่อท่านผู้ชมเอ๊ะดูเหมือนจะวางมือแต่ไม่ใช่มาวันนี้เนี่ยมันมีสัญญาณ
ครับ
มีกลิ่นละว่าวันนี้มังกรจะกลับมาพังงาดหรือเปล่าแต่มารอบนี้เนี่ยอย่าลืมนะ3ปอเหลือปอเดียวแล้วนะ
ครับ
ปอป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยแหละเรื่องของการแจกโฉนดที่ดินถ้าจำกันได้ท่านผู้ชมช่วงที่ผ่านมา คือลุงป้อมและพรรคพลังประชารัฐเดินสายหนักมากสมัยรัฐบาลที่แล้ว
ครับ
ต้นปีนี้ช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยยังเดินสายกันอยู่อันนั้นภาพเก่า
ครับ
แล้วก็ห่างหายไปตั้งแต่ช่วงของการเลือกตั้งการหาเสียงมาช่วงท้ายบิ๊กป้อมก็ไม่ได้ไปแจกโฉนดเลยปีหน้าเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นนะ บิ๊กป้อม จะไปกับ น้องชาย
ครับ
คุณพัชรวาทจะไปกับร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้แต่ก็อาจจะกลับมาปัดฝุ่นเดินสายนำทีมสสพลังประชารัฐไปแจกที่ดินที่เพชรบูรณ์
คุณผู้ชมครับเขาใช้ชื่อแคมเปญว่าพลังประชารัฐสัญจร พลังประชารัฐสัญจรไปกับน้อง คุณธรรมนัสไปไหมยังไม่รู้อาจจะไปก็ได้นะแต่อาจจะไม่ไปก็ได้
ภาคเหนือเหมือนกันนะ
ใช่อาจจะไม่ไปก็ได้นะครับแจกโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นเหมือนท่าไม้ตาย
ครับ
เป็นเหมือนจุดแข็งของบิ๊กป้อมอ่ะ
ครับ
คือตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วรัฐบาลคสช.ก็แจกมาตลอด
ครับ
คือขออภัยผมใช้คำว่าแจกคือบิ๊กป้อมจับงานด้านที่ดินและแหล่งน้ำมาตลอดก็มาสานต่อเผอิญว่ารอบนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ในมือร้อยเอกธรรมนัสถูกไหมครับ
ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทก็ดูกระทรวงทรัพย์ เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันไปหมด
ครับ
นะครับไปรอบนี้ควงน้องชายออกด้วย ปัญหาคือร้อยเอกธรรมนัสไปหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
งานที่เกี่ยวข้องกับต้นสังกัดแบบนี้ถ้าไม่ไปมันยังไงยังไงอยู่นะพรรคเดียวกันด้วยนะ
ครับเพราะช่วงที่ผ่านมามันก็มีข่าวเหมือนกันเนื่องจากสปอตไลท์ไปส่องที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
สหายผู้กองของคุณอุรชัยเขาก็มีสสอยู่ในกำมือจำนวนหนึ่งเหมือนกันและยิ่งวันนี้มีบทบาทนำในครม.ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ปราบหมูเถื่อน
โอ้
แจกสิทธิที่ดินทำกินที่ดินสปก.เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด
ครับ
ถ้าในอนาคตเกิดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเขาอยากกลับบ้านเก่าถิ่นเดิมของเขาอย่างเพื่อไทย แล้วสสเขาจะอยู่กับใครจะยังอยู่กับลุงป้อมไหมหรือจะย้ายไปด้วย
ครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะร้อยเอกธรรมนัสเคยออกจากพลังประชารัฐรอบหนึ่ง
ครับ
จำได้ไหมครับมีสสตามไปกี่คน
ตอนนั้น20
20 กว่าคนเลยนะครับ ขนาดว่าไปแล้วก็โอเคมีแตกมีกลับแต่ว่าไปรอบแรก20 กว่าคนเลยนะครับ
ครับ
แล้วรอบนี้พลังอำนาจพร้อมขนาดนี้จะมีสสให้เข้ามาอยู่ในสังกัด
อืม
ร่มเงาร้อยเอกธรรมนัสมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองครับนักรัฐศาสตร์ที่เขาคอยจับตาเรื่องนี้อยู่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือการที่พลเอกประวิตรออกมาเคลื่อนไหวรอบนี้
ครับ
คงไม่ใช่แค่ส่งไม้ต่อให้น้องอย่างเดียวแล้วพลเอกประวิตรอาจจะฉุกใจคิดได้ถึงประเด็นบางอย่างซึ่งมันคงไม่ปลอดภัยนักกับความเป็นเสาหลักของพลังประชารัฐนับจากนี้ครับ
อืม
พลเอกประวิตรเองหลังจากที่เงียบหายไปนานเนี่ยเหมือนกับนะฮะจะตระหนักว่านะครับไอ้สภาพความเป็นจริงหรือว่าเงื่อนไขตามความเป็นจริงมันคืออะไร ก็เลยถือโอกาสนะครับในการประชุมพรรคครั้งที่ผ่านมาในการที่จะประกาศว่านะฮะตัวเองจะเดินหน้าต่อนะฮะและทีนี้เนี่ยนะครับการที่พลเอกประวิตรลงไปนะครับ แล้วก็นะฮะเหมือนกับนะครับระบุแต่เพียงว่าจะมีพลเอกพัชรวาทซึ่งเป็นน้องชายตัวเองถืออยู่กระทรวงทรัพย์ไปเนี่ยก็จะหมายถึงอะไรพลเอกประวิตรนะฮะต้องการที่จะเหมือนกับนะครับ ยึดอำนาจในการดูแลพรรคนะกลับมาในมือของตัวเองอีกครั้งหรือไม่ เพราะเท่าที่เรานะครับ พอจะได้ยินกันถูกไหมฮะว่านะครับตัวจริงนะครับคนที่ดูแลพรรคเนี่ยนะครับเอาเข้าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่พลเอกประวิตรซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแต่อาจจะเป็นนะครับคุณธรรมนัส
พรรคการเมืองของตัวเอง
อืม
บริหารมากับมือแท้ๆกรรมการบริหารหัวหน้าพรรคลาออกกี่ชุดก็เลือกบิ๊กป้อมกลับเข้ามาอยู่อย่างนี้แต่กลับต้องยึดอำนาจพรรคตัวเองเหรอนี่ในมุมมองของอาจารย์นะครับ
ครับ อ่า อ่า ครับ
ทีนี้คำถามคือแล้วบิ๊กป้อมทำอย่างนี้เพื่ออะไร คุณเจษฎา4 ปีถัดจากนี้ถ้าเกิดปี 70 เราเลือกตั้งกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราคาดหวังจริงๆหรือเปล่าว่าอยากเห็นบิ๊กป้อมสวมแจ็คเก็ตลายเสือ
อ่า
แล้วก็มาเต้นเพลง ทรงอย่างแบดอะไรอย่างเนี้ย
คุณถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี้อายุเกิน80แล้วนะ 81 82แล้วนะปีนั้นน่ะ
ครับ เกิน 80 แล้วนะ ไม่ได้ปรามาสท่านแต่ปัญหาสุขภาพบิ๊กป้อมเป็นเรื่องที่สังคมก็รับทราบกัน
ครับ แต่ใจบันดาลแรงนะ
แหม ใจบันดาลแรงคือผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
อย่างที่บอกไม่ได้ปรามาสท่านโอเคเอาเป็นว่าอีก4ปีนับจากนี้บิ๊กป้อมอายุ80อัพ
ครับ
2สำคัญกว่าเรื่องนี้ครับ
อ่า
ถ้าท่านใจบันดาลแรงจริงๆ
อ่า
แต่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยในแรกเริ่มก่อตั้งคอการเมืองก็มองกันเห็นตรงกันว่าพรรคนี้ตั้งมาเพื่อรองรับ
อืม
การทำงานทางการเมืองต่อของ3ป
ครับ
และตอนนี้เหลือปเดียวปประวิตรประเด็นสุดท้ายก็คือพลังประชารัฐเนี่ยถูกมองว่าเดิมทีเป็นทางเลือกหลักเป็นเรือธงหลักของฝั่งขวา
อืม
ฝั่งอนุรักษ์นิยมอะไรประมาณนั้นครับคุณผู้ชมแต่จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติแยกกันแล้วนะครับแล้วภาพของความเป็นตัวแทนของอนุรักษ์นิยมถามว่ายังอยู่กับพลังประชารัฐจริงๆหรือเปล่า
ครับวันนี้
ผมเชื่อว่าคอการเมืองแบบฟันแท้และเดนตายเลยนะ
อ่า
ก็คงคิดว่าไม่ใช่ แม้แต่4ปีข้างหน้าก็อาจจะยังไม่ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าบิ๊กป้อมพยายามทำแบบนี้เพื่ออะไรอาจจะต้องรอดูสถานการณ์อีกสักพักหนึ่งเราอาจจะพอได้เห็นคำตอบตอนนี้สิ่งที่แน่ๆก็คือบิ๊กป้อมกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งแล้ว
ตอนนี้กลับมาอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างชัดเจนนะครับแต่จะมาทวงคืนอำนาจตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองยึดกลับคืนมาเหมือนกับการเลือกตั้งปี
ครับ
62 ได้หรือไม่อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ยากสักหน่อย
ครับ
สำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าลุงป้อมที่กำลังรีเทิร์นนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณวรชัยครับ
ขอบคุณครับ